เมื่อไอ้โหลนกับเจนอสยืนอยู่ตรงหน้าตึกที่ถูกใช้เป็นฐานลับ เจนอสเพียงกวาดสายตาประเมินโครงสร้างไม่กี่วินาที ก่อนจะตัดสินใจทันที สิ้นคำ ปืนใหญ่ความร้อนถูกปลดปล่อยออกมาในพริบตา ลำแสงสีขาวร้อนแรงเผาผลาญทุกอย่างที่ขวางหน้า ตึกทั้งหลังถูกลบหายไปจากแผนที่ เหลือเพียงซากปรักพัง และกลิ่นไหม้คลั่งคลุ้งในอากาศ ใต้ซากนั้นเอง พวกเขาพบทางลงลับ บันไดที่นำไปสู่ห้องทดลองใต้ดินลึก ในส่วนลึกสุดของฐาน ดรจีนัส นักวิทยาศาสตร์ผู้หมกมุ่นกับวิวัฒนาการขั้นสมบูรณ์แบบกำลังยืนตัวสั่นอยู่ท่ามกลางร่างโคลนของตนเองนับไม่ถ้วน เมื่อรู้ว่าหนีไม่พ้น เขาจึงตัดสินใจเปิดผนึกไพ่ตายใบสุดท้าย สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด และอันตรายที่สุด อาชุราคาบุโตะ สัตว์ประหลาดผู้บ้าคลั่งเกินกว่าจะควบคุม ทันทีที่ตื่นขึ้น มันก็สังหารร่างโคลนของจีนัสอย่างไม่ลังเล เสียงกระแทก เสียงฉีกขาด และเสียงกรีดร้อง ดังก้องไปทั่วห้องใต้ดิน แต่เมื่อสายตาของมันหันมาหยุดที่ชายหัวโล้นผู้ยืนเงียบๆ คาบุโตะก็เกิดความสนใจขึ้นมา มนุษย์คนนี้คือคนที่แกบอกว่าแข็งแกร่งงั้นเหรอ ก่อนจะได้คำตอบ คาบุโตะพุ่งเข้าโจมตีเจนอสก่อนเป็นรายแรก ความเร็วและพลังที่เหนือชั้นทำให้เจนอสไม่ทันตั้งตัว ร่างของเขาถูกอัดกระแทกเข้ากับกำแพงอย่างรุนแรง จากนั้นสัตว์ประหลาดก็หันกลับมาเผชิญหน้ากับไอ้โหลน มันอ้อมไปด้านหลัง เตรียมจู่โจมจากจุดอับ แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ร่างกายของคาบุโตะกลับสั่นสะท้าน สัญชาตญาณสัตว์ป่าที่ผ่านการต่อสู้มานับไม่ถ้วน กรีดร้องพร้อมกันเพียงคำเดียว อันตรายถึงชีวิต ไม่มีคลื่นพลัง ไม่มีท่าทางคุกคาม ไอ้โล้นแค่ยืนเฉยๆ หันหลังอยู่ แต่คาบุโตะกลับกระโดดถอยหนีออกไปไกลทันที หัวใจเต้นรัว ร่างกายเย็นเฉียบ มันจ้องชายหัวโล้นตรงหน้า ด้วยสายตาที่ไม่เคยมีในชีวิตมาก่อน สายตาของความกลัว มนุษย์ ทำไมแกถึงแข็งแกร่งขนาดนี้กันแน่